ไม่ได้อยากบอกที่ไหนเลยแต่ว่ามันเป็นปมเล็กๆในใจเพราะว่าเราโดนเทมาเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังสวยไม่พอหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคคางต้องเข้าเราจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนตัวเองเราจะเป็น new pattern ค่ะ ไม่น่าเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่เอาไม่เอาไม่เอาหน้า
น่าเปลี่ยนเลย
ชอบไหม
หน้าหวานจริงหน้าหวานเลยมีแต่คนบอกว่าหน้าดู fierce นะอะไรเงี้ยแต่คือแบบพอทำคางมาก็คือแบบอุ้ยหน้าหวานหวานจริงหวานเลย